สวัสดีครับผมช่างเป้นะครับ วันนี้มีเครื่อง MacBook Pro 13 นิ้ว A1708 ติดล็อกหน้าจอนะครับ หรือติด efi สามารถแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดตัวฝาหลังสิ่งแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะทำการรื้อเมนบอร์ดนะครับ ต้องทำการถอดขั้วแบตออกก่อน ขั้วแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงทางด้านล่างตรงทางด้านนี้นะครับ ไขควงที่ใช้ก็จะเป็นตัว T5 ตอนนี้ก็แกะขั้วแบตออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มถอด ชิ้นส่วนอื่นๆนะครับผม สายแพร่นะครับทำการถอดให้หมดเลย เพราะว่าตอนที่เราดึงบอร์ดออกมานะครับ จะได้ไม่ไปดึงสายแพรขาดนะครับผม
ครับมารวมกันตรงนี้ พี่น้องพ้องพี่ชวนกันเข้ามา ช่างเป้ช่างแก้ปัญหา
ขันน็อตออกหมดแล้วนะครับ ก็ค่อยๆดึงตัวเมนบอร์ดนะครับขึ้นมา
ยังไงไอแม็กไอแพดไอโฟนฝีมือชกโชนแถมหล่อแบบตะโอนหอยี่หอยี่หอ
ตอนนี้เราได้เมนบอร์ด ออกมาแล้ว ในส่วนของตัวที่เราจะต้องทำการแฟลชเคลียร์มีนะครับ หรือเป็นการแฟลชแบบ เคลียร์ค่าระบบชุด BIOS นะครับ เมน BIOS ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งตรงทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการยกชิปตัวนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาฟักนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยาฟักเข้าไปก่อน ความร้อนที่ใช้นะครับ ก็จะใช้ประมาณ 380 นะครับ แล้วก็ลมประมาณ 4 ตอนนี้ยกชิปขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จุดที่เราควรจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือขาหนึ่งขาหนึ่งที่ตัว ชิป BIOS ตรงนี้เนี่ยจะมีจุดถ้าเป็นบนตัวเมนบอร์ดก็ขาหนึ่งจะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ ตำแหน่งจะอยู่แบบนี้นะครับโอเค ทีนี้เราก็จะทำความสะอาดนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่เราจะทำการปลดล็อกรหัสนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ UFix นะครับ U-BOS 2 ตัวนี้นั่นเอง อุปกรณ์ภายในก็จะมีบล็อกมาให้ครบเลยนะครับ อย่างของรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว SoC ROM นะครับ ปี 2018 2015 ถึง 2017 นะครับตัวนี้ เครื่องปีนี้ก็จะเป็นตัวปี 2017 นะครับ แล้วก็ มีตัวเครื่องนะครับตัวนี้ ต้องมีไฟเลี้ยงด้วยนะครับ เสียบตัว USB Type C นะครับเข้าไป นี่นะครับตัวเครื่อง ต่อไปก็ ชิป BIOS นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี mark ขาหนึ่งบอกอยู่ นะครับขาหนึ่งก็จะอยู่ตรงมุมตรงทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ที่ตัวบล็อกก็จะมีจุด mark ขาหนึ่งบอก เสียบเข้าเครื่องไปแบบนี้เลยนะครับ กดเปิดเครื่อง โอเค ถ้าเจอชิปนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า ROM model แบบนี้นะครับ ถ้าไม่เจอนะครับ ก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะขึ้นว่า no flash นะครับ ตอนนี้เจอชิปแล้วนะครับ กด Open File นะครับ เลือกไปที่ A1708 นะครับ แล้วก็เบอร์บอร์ดนะครับ อย่าง บอร์ดของลูกค้านะครับ ก็จะเป็นเบอร์ นี้นะครับ วิธีดูก็ดูที่ตัว เมนบอร์ดได้เลยนะครับ 820 นะครับขีด00840ขีด A นะครับตรงนี้ กดเข้าไปได้เลย พอเสร็จแล้วกด auto program ได้เลยครับ ตัวโปรแกรมก็ จะทำการเขียนค่านะครับ เข้าไปตัว IC ที่เราทำการใส่เข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัว IC กลับเข้าไปวางบนเมนบอร์ดที่เดิมนะครับ เราก็ทำการแกะออกมานะครับ ตอนวางก็ดู mark ขาหนึ่งไว้เหมือนเดิมนะครับ mark ขาหนึ่งก็จะอยู่ตรงมุมด้านล่างตรงนี้ หันมาอีกทางนึงนะครับ ทางด้านนี้ น้ำยาฟาสเราไม่ต้องใส่เพิ่มแล้วนะครับ ใช้ของเดิมไปเลย ก็เช็ดล้างทำความสะอาดนะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทำการประกอบเมนบอร์ดลง เข้า body ได้เลยนะครับ
We focused attention to service customers trust us a lot and attention is focused on the core of our company. We will cream premium services to our customers. We all thank you for your trust always. SmileTservice.com มารู้กันตรงนี้พี่น้องพร้อมมาช่วยกันเข้ามาเพื่อชาติ ชิ้นส่วนที่พี่ตามหาวิบวับลายตาเช็คคุณในบ้านชิ้นส่วนแม็กบุ๊กตามหา ชิ้นส่วน
เหลือทำการใส่ขั้วแบตเตอรี่แล้วก็ปิดฝาหลังนะครับ อย่าลืมเสียบสายแพร่เส้นเล็กตรงนี้ด้วยนะฮะ
Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Air, iPad Air, iPad Pro, iPad Mini, computer repair, all notebook, desktop, PC version. New experience in Thailand. Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, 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 iPad Air, iPad Air, iPad Mini, computer repair, all notebook, desktop, PC version. A minor repairs by qualified professionals. We focused attention to service customers trust us a lot and attention is focused on the core of our company. We will cream of premium services to our customers. We all thank you for your trust always. SmileTservice.com มารู้กันตรงนี้พี่น้องพร้อมมาช่วยกันเข้ามาเพื่อชาติ ชิ้นส่วนที่พี่ตามหาวิบวับลายตาเช็คดูในใบชิ้นส่วนแม็กบุ๊กตามหา ชิ้นส่วน tservice.com
โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่อง test กันเลยดีกว่านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้น user ของลูกค้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีรหัสเข้าไป test นะครับ โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการปลดรหัส efi นะครับในเครื่องของ MacBook Pro 13 นิ้ว A1708 นะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่องในอาการนี้ติดล็อกนะครับ อยากจะแก้นะครับ สามารถส่งให้กับร้าน Smile IT Service ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในงานหน้านะครับผม สวัสดีครับ
New experience in Thailand. Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, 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 iPad Air, iPad Air, iPad Mini, computer repair, all notebook, desktop, PC version. A minor repairs by qualified professional.